ผมต้องขออนุญาตดูสัญญา นะผมขออนุญาตดูสัญญา ใบให้เงินเนี่ยลงให้วันที่21นะฮะลงให้วันที่21เป็นการจ่ายเงิน 100,000 บาท นะฮะ จ่ายให้แก่ใครเนี่ยไม่ได้ระบุชื่อนะครับไม่ได้ระบุชื่อ นะฮะโดยบริษัทขออนุญาตไม่พูดชื่อบริษัทนะครับก็ของทางนั้นแหละลงท้ายด้วยคลินิก นะครับ 100,000 มีจริงนะฮะแต่สัญญาเนี่ย วันที่21ใช่ไหมแต่สัญญาเนี่ย นะเป็นสัญญาว่าจ้างบุคคลสาธารณะเพื่อการประชาสัมพันธ์และบริการ มันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมาย รวมไปถึง วันนี้ที่ทางคุณเฟิร์นเมจิกสกินที่บอกมาพูดว่า ทำสัญญาอะไรนะ gift voucher 1 ล้านเนี่ยเพื่อปกป้อง น้องนะ แต่ผมมาอ่านแล้วเนี่ย ผมมาอ่านแล้วอ่ะ มันดูแปลกๆนะฮะ ก็คือหมายความว่า นะฮะ หมายความว่า ไอ้ gift voucher เนี่ยนะ ที่ให้มาเนี่ย <coughs> ต้องเวลาถ้าใช้อ่ะก็ต้อง มอบก็จะต้องยอม ให้ภาพเคลื่อนไหวภาพวิดีโอภาพนิ่งพร้อมเสียงนู่นนี่นั่นเพื่อประชาสัมพันธ์อันนี้ก็คือการ ที่จะได้ใช้สิทธิ์ในตรงนั้น แล้วก็ต้องไปไลฟ์สดสินค้าในเครือตืดๆๆๆตามที่ระบุไว้ มากมายนะครับพูดง่ายๆว่าไอ้ gift voucher เนี่ย ไม่ได้ให้มาฟรีจะต้องแลกเปลี่ยนด้วยการทำงานถ้าแบบนี้นะฮะต้องแลกเปลี่ยน เนี่ยมีชื่อน้องแต่อันนี้ที่ส่งมาไม่มี นะครับและก็ส่วนค่าตอบแทน นะครับตกลงชำระค่าตอบแทน สด 100,000 บาท 100,000 บาทถ้วนทางผู้ว่าจ้างได้ชำระเงินเต็มจำนวนในวันที่21โดยชำระเงินให้กับผู้รับจ้าง อันนี้เป็นการเซ็นเมื่อคืนนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่า น้องบอกเอามาให้เซ็นเมื่อคืน แต่ แต่ลงว่าวันที่21ลงว่าวันที่21แล้วทำไมลงวันที่21แล้วไม่ให้น้องเซ็นตั้งแต่วันที่21แล้วที่สำคัญก็คือ หัวกระดาษ ขออนุญาตปิดนะฮะไม่ให้ดูแล้วกันนะครับขออนุญาตอ่าน หัวกระดาษนะครับสัญญาว่าจ้างบุคคลสาธารณะเพื่อการประชาสัมพันธ์บริการฉบับนี้ ซึ่งต่อไปนี้เรียกว่าสัญญาทำขึ้นทุกคนฟังนะทำขึ้นวันที่16กันยายน ระหว่างบริษัทนี้ตึ๊ดๆกับคนนี้ซึ่ง16กันยายนน้องยังไม่ได้รู้จัก บริษัทนี้16กันยายน ลองดู เพราะฉะนั้นสัญญาฉบับนี้ณตอนนี้นะเป็นสัญญาที่ทุกคนไปกดตะกร้าผมนิดนึงเถอะ เอาอันนี้ก็ได้ครับเอาอันนี้ก็ได้อ่ะ195เลือกรสชาติได้ทุกอย่าง195สัญญาฉบับนี้เนี่ย ทำขึ้นเมื่อวันที่16ทำขึ้นเมื่อวันที่16กันยายน โชว์สินค้าอ่ะโทษ ทำขึ้นเมื่อวันที่16กันยายน แต่ประวัติศาสตร์ของน้องอ่ะกับบริษัทนี้อ่ะ คือคุณเฟิร์นไม่ได้เป็นคนติดต่อด้วยคนที่ต่อด้วยก็คือคุณบวย ประโยคแรกของคุณบวยเนี่ยแนะนำตัวเองว่าบวยเลขาพี่เฟิร์นค่ะ <coughs> อันนี้เป็นการทักมาครั้งแรก เมื่อวันที่18เดือน9นะฮะเพื่อจะบอกนัดแนะว่า จะมีงานด้วยกันในวันที่20เดี๋ยวจะไปรับนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นประโยคแรกคือวันที่18น้องมีการ พูดคุย ในเชิงการงานและมีการแอดไลน์กันครั้งแรกวันที่18และนี่คือการพูดครั้งแรกระหว่างน้อง <coughs> กับ ตัวแทนที่เป็นคนเอาสัญญามาให้เซ็น แต่ในสัญญา แล้วก็มาทำงานครั้งแรกที่เจอ ในชีวิตของน้องก็คือวันที่20ตอนกลางคืน คุย18ว่ามายังไงอยู่ที่ไหนรถ ไปรับที่ไหนวันที่20มาไลฟ์ เสร็จแล้วไม่ได้กลับบ้านนอนที่สถานที่ของทางผู้ไลฟ์ คือทางสินค้าตัวนี้ ที่ผมพูดให้ฟังนี่ผมเล่าตามข้อเท็จจริงนะไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะ เดี๋ยวจะไปฟ้องร้องกันอีกไม่ได้นะเล่าตามข้อเท็จจริง ทีนี้เนี่ยเมื่อนอนตื่นมาวันที่21เอาเงินมาให้ ทำไมไม่เซ็นเอกสารเลยทั้งที่ ข้างหลังเนี่ย ที่น้องพูดว่าเซ็นเมื่อคืนเนี้ยแต่มันลง21แต่มันขัดแย้งกับเอกสารหัวกระดาษบริษัท พิมพ์ออกมาว่าสัญญาฉบับนี้ทำขึ้นเมื่อวันที่16กันยายน2567ผมก็ไม่รู้ว่าตกลงว่า มันคืออะไร อันนี้ก็แล้วแต่ <coughs> แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า มันก็แปลกๆผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรคุณผู้ชมก็สามารถคิดได้แต่ก็ขออนุญาต คุยแบบ สุภาพนะ คุยแบบสุภาพ คุยแบบสุภาพ ทุกคนถ้าใครไหวชุดนี้ก็ดีนะชุดนี้ก็ดีเนี่ยปักหมุดเปลี่ยนชุดให้ละ ไปซื้อเลย เพราะฉะนั้นสัญญาฉบับนี้สิ่งที่เราเห็นความ แปลก แต่ไม่รู้ว่าแปลกเพราะอะไร อย่างแรกสัญญาฉบับนี้ทำขึ้นเมื่อ16กันยายนซึ่งน้องยังไม่ได้รู้จัก และยังไม่เคยพูดคุยและยังไม่เคยเจอ และยังไม่ได้ไปหาและยังไม่ได้ไลฟ์18ถึงทำสัญญา18ถึงได้ say hello แต่ก็ยังไม่ได้ทำงานผ่านไป2วันถึง say hello แล้วผ่านไปอีก2วันถึงจะไลฟ์วันที่20แต่น้องอ่ะได้ ถูกโน้มน้าวให้เซ็นเมื่อคืนนี้ เพราะฉะนั้นนะผมก็เลยอนุมานได้ว่า เป็นการเซ็นสัญญาย้อนหลัง นะฮะโดยที่มันมี ข้อมูล ให้เชื่อได้ว่า <coughs> สิ่งนี้มันมาทีหลัง สิ่งนี้มันมาทีหลัง แล้วผมได้อ่าน นะฮะแต่เราไม่สามารถเอาให้ดูได้นะครับแล้วผมได้อ่าน ทุก ข้อความคำพูด ระหว่างองค์กรนี้ กับตัวน้องทั้งพู่กันและก็แมงปอหมดทุกข้อความแล้ว ไม่มีข้อความไหน ที่จะไปบอกว่า เงิน100,000คือจ้าง5ครั้ง ถ้าจะไปกล่าวอ้างว่าไปบอกซ้อฝันซ้อฝันเป็นพวกของเขา ซ้อฝัน แม่ตั๊กอะไรเงี้ยเขา ก็อยู่ในกลุ่มอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไปบอกกับซ้อฝันซ้อฝันก็ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าตัวศิลปินไม่ได้รับรู้ นะ ไม่ได้รับรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะเอามาบอกก็คือว่า ผมเป็นคนตรงไปตรงมา ผมบอกแล้วว่าผมดูแลให้ชั่วคราวจะทำอะไรก็น่าจะส่งมาให้ผมดู นะฮะเราก็มีที่อยู่กันอยู่เราก็มีที่คอนแทคอยู่แล้ว นะฮะ ส่งมาในไลน์ ตั้งแต่หัวค่ำเมื่อวานก็ได้ให้ผมอ่านว่าจะให้เซ็นอะไร หรือส่งไปให้ลูกน้องผมชื่อคุณอู ซึ่งเป็นคนรับงานของอิงฟ้าชาลอตอุตส่าห์มาทำแทนให้ในเคสนี้เขาก็จะได้อ่านแล้วก็จะได้อนุมัติหรือไม่อนุมัติ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีการบอกมาล่วงหน้า แต่น้องไม่ยอมเซ็น ตอนประมาณหลังเที่ยงคืนมีการโทรเข้ามาหาผมจริงแต่ผมไม่ได้รับโทรศัพท์ นะฮะแต่ผมไม่ได้รับโทรศัพท์เพราะมันดึกแล้วผมไม่ได้มองโทรศัพท์ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ อาจ จะ ไม่เหมาะสม และที่ไม่เหมาะสมไปมากกว่านั้นคือเอาคำกล่าวที่ว่า ได้คุยกับผมและอนุญาตแล้วอันเนี้ย ถือเป็นการ ให้การเท็จ เพื่อประโยชน์ของตนโดยอ้างคนอื่นผมจึงรู้สึกเดือดร้อน ผมจึงรู้สึกเดือดร้อน นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปขู่ว่าฟ้องน้องอ่ะฟ้องไม่ได้หรอก จะไปฟ้องน้องด้วยเรื่องเหตุผลอะไร เขาเอ่ยชื่อแล้วมันจะผิดตรงไหนก็ในเมื่อในนี้ก็มีชื่อคุณอยู่ นะครับเพราะผู้ช่วยก็เขียนชื่อคุณแล้วเวลาไปไลฟ์ก็ไปไลฟ์กับคุณ แล้วจะพูดชื่อมันก็ไม่ได้แปลกตรงไหนเล่าแค่ข้อเท็จจริง คืออย่าไปขู่กันเลย เหมือนแม่ค้าทองอ่ะ AI อ่ะก็จะขู่จะฟ้องสตังค์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสไตล์อ่ะขู่เพื่อให้คนกลัว แล้วสัญญาทำกันตั้งแต่ไม่รู้จัก ยังไม่เคยเจอกัน ยังไม่เคยไปไลฟ์เลย ทำตั้งแต่วันที่16มันเป็นไปได้ยังไงฮะศาลไหนเขาจะรับ คือผมเป็นคนตรงๆนะผมก็สนิทกับแกนะพอสมควร ก็สนิทกับแกพอสมควร ผมรู้จักแกดีมาตั้งแต่สมัยเฟิร์นเมจิกสกิน แล้วผมก็ได้พูดคุยกับคุณเนี่ยคุณเลขาคุณผู้ช่วยคุณบวยอ่ะผมก็รู้จักกันพอสมควร แต่ผมเป็นคนตรงๆนะ ถ้าใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ผมก็บอกไม่ใช่ ผมจะไม่เข้าข้าง เพื่อนฝูงถ้าเพื่อนฝูง ทำในสิ่งที่ผมคิดว่ามันต้องแก้ไขก็ต้องแก้ไข ก็ต้องแก้ไข นะฮะแล้วก็ gift voucher อ่ะ ให้มูลค่า1 ล้านบาทอ่ะ คุณคิดว่ามันเกินจริงไหม ถ้าจะให้จริงๆอ่ะเปลี่ยนเป็นเงินให้น้องไปเลย100,000 บาทเอาไปกินไปใช้หรือจะมาใช้บริการก็แล้วแต่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ แต่ทำไมสุดท้ายมันจะต้องมีข้อกำหนดเยอะแยะมากมายขอบคุณครับ มันต้องมีข้อกำหนดเยอะแยะมากมายก่ายกองในรายละเอียด ว่า เวลาเข้าไปใช้บริการต้องยอมนู่นยอมนี่ยอมนั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทั้งสองฉบับเหมือนกันทั้งคู่ นะลักษณะเหมือนกันทั้งพู่กันแล้วก็แมงปอแล้วก็เพื่อนแมงปอ ที่มาด้วยจากนครสวรรค์ก็ได้ gift voucher คนละล้านด้วยเช่นเดียวกันเห็นน้องแมงปอบอกแล้วก็ ถูกจับเซ็นเมื่อคืนนี้เหมือนกัน ที่ได้ voucher ไปอ่ะ คนละล้าน ก็ผมก็ไม่รู้ว่า นี่คือรายละเอียดทั้งหมดที่อยากเล่าให้ฟัง จริงๆเพราะว่างงมากๆงงจริงๆจังๆงงเลย งง อ่ะทุกคนขอเปลี่ยนเป็นวิตามินซี20ซอง199 บาทใครที่อยาก สุขภาพดีสบายๆ